ขายที่ดินพร้อมสร้างบ้านนะครับ ที่ดินแปลงสวยๆ ลักษณะที่ดินนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ในชุมชนนะฮะ ด้านหน้าติดถนนสายหลักหน้ากว้าง 32 เมตร ส่วนด้านข้างติดถนนซอยนะครับ ย่อยลงมานะฮะ กว้าง 34 เมตรด้วยกันนะครับ ตัวของที่ดินนะครับตั้งอยู่ในโครงการเชียงใหม่วิวดอยนะครับ ในพื้นที่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับคุณผู้ชมตึกด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ อันนั้นเขาทำเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ ขายอยู่หลังละ 10 กว่าล้านนะครับ 10 กว่าล้าน แล้วก็แปลงนี้นะฮะมีเนื้อที่ 254.5 ตารางวานะครับ เป็นแปลงสวยๆ ล้อมรั้วแล้วเรียบร้อยนะครับ ค่าล้อมรั้วราวๆประมาณ 5-6 แสนนะครับคุณผู้ชม แปลงนี้ถมแล้วพร้อมสร้างบ้านได้เลย มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบการเดินทางนะครับสะดวกเดินทางจากเชียงใหม่เข้ามาจากสนามบินนะครับ มาประมาณสัก 10 กว่านาทีนะฮะตัวโครงการนั้นจะอยู่ด้านขวามือ จุดเด่นของแปลงนี้นะครับเป็นแปลงหัวมุมนะฮะแล้วก็ในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมมีต้นไม้ใหญ่ อยู่ 3 ต้นนะครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ถ้าคุณผู้ชมสร้างบ้านนะครับจะหันหน้าเข้ามาทางถนนใหญ่ก็ได้นะครับหรือจะหันหน้าเข้ามาถนนซอยก็ได้ ซึ่งเจ้าของได้ทำทางเข้าไว้ทางฝั่งถนนซอยนะครับเพื่อว่าเวลาถอยเข้าถอยออกนั้นสะดวกดีนะฮะคุณผู้ชม ทางเข้าของตัวโครงการเชียงใหม่วิวดอยนะครับจะติดกับถนนหลักเส้นเชียงใหม่หางดงนะครับเป็นถนน4เลน เวลาคุณผู้ชมมาถึงนะครับจะเจอต่อโฮมนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายก่อนถึงต่อโฮมนะครับจะมีป้ายเชียงใหม่วิวดอย เข้ามาปุ๊บจะเจอเป็นซุ้มประตูใหญ่ๆนะครับด้านในถนนกว้างขวางครับขับรถเข้าออกได้สะดวกสบายเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมมาตามทางเลยนะฮะ เราตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะมีบ้านตลอดแนวเลยนะครับคุณผู้ชมทางเข้าออกสะดวกครับกว้างขวางพอเรามาถึงด้านในนะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้นะฮะเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเราตรงไปเรื่อยๆนะครับไปอีกประมาณสัก 300-400 เมตรนะครับ ซ้ายมือก็จะมีบ้านที่เขาจัดสรรนะฮะเป็นบ้านสร้างขายแล้วก็ตึกด้านซ้ายสีขาวอันนี้เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ ของเราจะอยู่มุมหัวมุมด้านขวาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือหน้าที่ดินนะครับ ฝั่งด้านนี้ ทำประตูทางเข้าไว้เป็น ทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ ฝั่งติดถนนอีกด้านอันนี้ทิศตะวันออก ด้านหน้าถนนกว้างขวางครับ มีไฟฟ้าเป็นไฟ3เฟสนะครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำ ทุกอย่างครบนะฮะอันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้าน นี่ฝั่งขวามือกำลังทำเป็นพูลวิลล่านะครับ รั้วจะเป็นรั้ว2แบบนะครับ ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นแบบ ฉาบเรียบนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีก3ด้านก็จะเป็นแบบคานคอดินข้างล่างเนี่ยเขาเป็นตัวกั้นดินด้วยนะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยถมไว้สูงนะฮะ ตลอดทั้งแนวเลยนะครับคุณผู้ชม ยันด้านหลังเลยนะฮะด้านหน้ามีต้นไม้ใหญ่3ต้น อันนี้ได้ความร่มรื่นเลยอายุของต้นไม้น่าจะราวๆ30 ปีได้นะต้นเนี้ยต้นใหญ่มากเลยนะครับ ตลอดแนวมีเพื่อนบ้านหมดนะฮะ ยาวมาถึงฝั่งนี้ อันนี้แปลงเพื่อนบ้านนะครับเขาปลูกต้นกล้วยเอาไว้ แล้วก็ ด้านหลังฝั่งนี้ติดกับ ลำรางสาธารณประโยชน์นะครับหรือลำเหมืองนะฮะเขาทำเป็นกำแพงกั้นดินไว้แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องดินสไลด์ ไฟฟ้าไฟ3เฟส อันนี้ท่อระบายน้ำ แบบมาดูหน่อย มีฟุตบาทนะฟุตบาทประมาณเมตรหนึ่ง ถนนนี่ราวๆ8 เมตรได้นะครับเกือบ10 เมตร ด้านหน้าเป็นฉาบเรียบแล้วก็ประตูรั้วเป็นประตูสแตนเลส ผมลืม ไม่ได้เอากุญแจมานะครับ อันนี้เป็นรั้วสแตนเลส ตัวดินข้างในนะครับจะสูงกว่าถนนด้านนอกนะประมาณ 40 เซนนะครับ 30-40 เซนนะฮะ ผม ปีนขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ <laughs> เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ประตูอยู่ด้านหน้าเนาะ และส่วนของด้านใน ถมหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม มีรั้ว 4ฝั่ง รั้วสูงประมาณ2เมตรนะครับรั้วสูงมากฮะ เราสร้างบ้าน2ชั้นได้สบายๆเลย ต้นไม้จะอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ฝั่งด้านนี้คือทิศตะวันออก มีเพื่อนบ้านนะครับ เราเข้ามานะครับประตูรั้วนะครับเป็นประตูรั้วสแตนเลสนะครับ ด้านในก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่าเขาใช้ดินที่เป็นดินลูกรังนะฮะดินแดงนะครับเวลาถมเขาจะบดอัดแน่นเลยนะครับอันนี้คุณผู้ชมสร้างบ้านได้เลยนะครับ ตัวที่นั้นถมไว้นานแล้วนะฮะ เนี่ยด้านหน้ามีต้นไม้ใหญ่ๆ ฝั่งด้านหลังตรงนู้นนะครับเป็นลำรางสาธารณประโยชน์แต่เขาทำเป็นกำแพงกั้นดินนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่า ตัวกำแพงดินนั้นจะพัง สนใจนะครับนัดเข้าชมได้ทุกๆวันเลยนะฮะนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะครับเผื่อผมไม่ว่างนะติดธุระทางอื่นนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับที่นี่เราจะต้องมีกุญแจนะครับเพื่อเปิดประตูด้านหน้าเข้าไปนะครับ ต้องการฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับถ้าสนใจนั้นติดต่อได้เลยนะครับผมลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะสนใจนัดเข้าชมได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ